อ้าวได้เหตุการณ์เฉยเหตุการณ์ก๊อตแน่เลยทาน่า ดีใจที่เจอนะ เออใช่ไหนๆเธอมาแล้วเดี๋ยวฉัน <laughs> แนะนำ คนที่อยู่ร่วมชายคาเดียวกันให้เธอหน่อย เฮ้ยแบนดอน แบนดอนมาจากไหนอะอะไรก๊อตตอนนี้กำลังมีแรงบันดาลใจเลยเนี่ยอันนี้คือทาน่าเพิ่งย้ายมาในเมืองนี้ ทาน่าอันนี้แบนดอนนะ เราเจอกันนานแล้วเราถึงกับขนาดเอามันฝรั่งให้แบนดอนเราด้วยอ๋อเธอเองเหรอ อะไรรู้จักกันแล้วเหรอใช่ค่ะหนูเอามันฝรั่งไปแลกเปลี่ยนกับเขามาแล้ว หออันนี้คือแบบ feel แบบแบนดอนแบบยังไม่รู้จักเรานะคะแบนดอนบอกก็พอรู้จักแล้วว่าจะว่างั้นก็ได้อะไรอย่างงี้ก็บอกเอางั้นง่ายเลยแบนดอนเป็นศิลปินนะ ทำงานศิลปะทุกรูปแบบเลย อย่างพวก เขาเรียกว่าอะไรอะ carving คือการแกะสลักนะsculpting แล้วก็ what have you what have you แม่งคืออะไรวะหรือแบบอะไรประมาณนั้นแบบ etc อะไร etc ไปหาเจอได้ในป่า <laughs> ไปเจอก๊อตบอกไปเจอมาในป่า spend so long looking for good lumber to work with ไปหาไม้มาทำงานศิลปะอยู่นะคะ Oh I couldn't turn my back on a poor sap like that ก็เลยให้มาอยู่ที่บ้านฟรี ก๊อตบอกเนี่ยทิ้งไว้ไม่ได้ <laughs> แบนดอน ต้องระวังมากกว่านี้นะไม่ก็คือแบบคนเรามันก็เป็นห่วงกันได้ป่ะแบนดอนแบบคือแกเข้าใจป่ะอยู่ดีๆไปแบบยืนเหม่ออยู่ในป่าไปหาไม้แบบที่อยู่ก็ไม่มีแต่ก็แบบหาไม้ดีๆก็ยังไม่ได้ไม่พอใจตัวเองแบบอาร์ตไงติดออก เออมันต้องระวังตัวหน่อยแบนดอน <laughs> มันเงียบๆแล้วก็แปลกๆหน่อยนะแต่ก็ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรเธอช่วยดูแลเขาหน่อยแล้วกันนะ ได้ค่ะทุกวันนี้ก็เอาของกินมาให้อยู่แล้ว เอ้าเฮ้ยเข้าไป <laughs> ได้เหตุการณ์สองอันเลยเหรอให้แบนดอนชีน่าเลยฮึ อ้าวทาน่าเหรอ ตอนนี้ฉันไม่ค่อยว่างอยู่อะถ้าเกิดเธอมีธุระอะไรก็ไว้ค่อยมาวันหลัง ไม่ไม่ ไม่เป็นไรฉันขอถอนคำพูด ทาน่าฉันมีคำถาม อะไรวะเนี่ย Avantgarde Sinful Free What image do those three words conjure in your mind คำแรกไม่รู้แปลว่าอะไร Avantgarde Sinful แปลว่าบาปหนาอะไรอย่างงี้ Free ก็อิสระ เธอถ้านึกถึงสามคำนี้นึกถึงภาพอะไร ไม่รู้ ช่างเหอะช่างเหอะลืมสิ่งที่ฉันถามไปเถอะนะ ขอโทษที่ช่วยอะไรไม่ได้ก็แกอยู่ดีๆเดินเข้ามาแล้วก็โดนชี้หน้าแล้วก็แบบถ้าฉันยุ่งอยู่ไม่ถ้าไม่มีถ้ามีธุระอะไรก็แบบค่อยมาวันหลังแล้วก็แบบเออมีคำถามมีคำถามแล้วก็ถามแบบใครจะตั้งตัวทันวะ เออโอเค ลูกค้าเป็นคนคิดด้วยนะเขาบอกว่าได้รับคอมมิชชั่นมาให้ทำของใน3อย่างเนี้ยที่อธิบายด้วยคำ3คำนี้ แต่ว่ายังหาแรงบันดาลใจที่ตรงกับประเด็นไม่เจอเลยก็เลยคิดว่าแบบความคิดเห็นคนอื่นจะช่วยได้อะไรอย่างนี้ ก็เลยถามเธอดู แต่จริงๆก็คือปัญหาของฉันนี่แหละไม่ใช่ปัญหาของเธอถ้าเกิดเธอคิดอะไรไม่ออกก็ไม่เป็นไรหรอก ซินฟูจริงๆซินฟูก็นึกถึงเชนได้เหมือนกันนะทำไมถึงตอบ feline วะ feline แปลว่าแมวนะคะ เราก็เลยบอกว่าเออเอาแบบ feel แบบโซโซ่ไหมแบนดอน แต่มันก็ใช้คำว่าฟรีนะแต่ฟรีก็อาจจะแบบดึงโซ่ออกไงอิสระอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมใช่ไหมแบนดอนแบนดอนบอกตอนแรกอ่ะเออโซ่มันก็ทำให้นึกถึงธีมซินฟูดีแต่ก็แบบเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วนางก็แบบแต่ก็แบบอีกสองอันไงแต่ว่านางแบบเอ้ยบางทีฉันเริ่มเห็น การที่มันเชื่อมต่อกับคำว่าอิสระแล้ว ใช่ไหมแบนดอนแกคิดเหมือนฉันใช่ปะ Cat and Chain breaking free ยังไงนางก็จะเอาแมวมาเกี่ยวให้ได้เลยใช่ไหมอ่าฮ่า Inspiration strikes ได้แรงบันดาลใจมาแล้ว ฉันเจอหนทางแล้ว ตอนนี้ต้องขอออกไปไถทางก่อน <laughs> I can see I've confused you ใช่ ก่อนที่เราจะมีแรงบันดาลใจอ่ะ มันต้องเกิดประกายความคิดก่อนไง การได้สื่อสารกับธรรมชาติ ได้กินอาหาร ได้คุยกับคนอื่นๆ นี่แหละ แรงบันดาลไอตัวที่มันจะช่วยสะกิดให้เกิดแรงบันดาลเนี่ยมันก็มาจากของพวกนี้แหละ แต่ว่า but it is more likely to appear when do อ๋อโอเค แต่ถ้าเกิดทำอะไรที่มันแบบไม่เหมือนปกติแบบพิเศษไปกว่าเดิม มันก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม ฉันก็เลยคุยกับเธอไง อ๋อ ไม่ชอบการคุยที่มันไร้ความหมาย แต่ก็ไม่ได้คิดว่าการคุยทุกครั้งมันไร้ความหมายนะ เอาง่ายๆก็คือ The time I spent speaking with you had both meaning and purpose โอ้ยสาวๆได้ยินก็อาจจะแบบ อุ๊ย skip ใจ skip a beat นะคะ แบบใจเต้นไปจังหวะหนึ่ง บอกว่าเอาง่ายๆก็คือ ช่วงเวลาที่ฉันได้คุยกับเธอมันมีทั้งความหมายแล้วก็แบบมีจุดประสงค์อะไรเงี้ยก็คือมันมีความหมายอะไรอย่างเงี้ย และก็ด้วยเหตุนั้นฉันก็เลยเชื่อว่า ฉันจะสามารถสร้างงานที่ดีขึ้นมาได้ ขอบคุณนะ เอาล่ะ ตอนนี้ต้องไปทำ inspiration ให้กลายเป็นของจับต้องได้ก่อน เธอก็อย่ามารบกวนฉันเลยนะ <laughs> โอเค โดนไล่ ไปก็ได้ค่ะ เฮ้ย สามอันติดต่อกันเลยเหรอแบรนดอน <laughs> อะไรวะ ทาน่ามีอะไรหรอ เฮ้ยแล้วนี่แบรนดอนมันไปหัวใจม่วงตอนไหนวะนาง ให้ดอกไม้ไปดอกเดียวนางชอบขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ดูท่าทางนางก็ไม่ได้ชอบเลยขนาดนั้นนะ มีอะไรเหรอทาน่า ทำอะไรอยู่อะ อ๋อ ชอบชิ้นนี้เหรอ ธีมคือ Thought from Beyond the Infinite Cosmos จากนอกโลกอะไรอย่างงี้เหรอ เย็นวันหนึ่ง ฝันว่ากำลังลอยอยู่แบบลอยได้แบบไม่มีน้ำหนักเลย weightless นะคะ within the inky blackness of space โอ้ ฝันว่ากำลังลอยอยู่ในอวกาศสีดำมืด สีดำแบบเป็นหมึกเลย ก็เลยอยากจะทำฝันนั้นให้มันกลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ อันนี้ก็ แล้วนี้ก็คือของที่ได้ออกมาไง ใช่แบรนดอน การเอาฝัน การทำฝันให้กลายออกมาเป็นแบบแปลงฝันน่ะ ที่เป็นสิ่งจับต้องไม่ได้อะเป็นนามธรรมเนาะ แล้วแต่คนจะมองให้กลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้นี่มันแบบโคตร Amazing อะแบรนดอน อ๋อ ก็ไม่ใช่เรื่องพิเศษอะไรแบรนดอนบอกมันก็ไม่ได้เก่งกล้าสามารถอะไรหรอก <laughs> แบรนดอนอย่างเงี้ยมันแบบ เธอจะมาพูดว่า no offense ทีหลังไม่ได้นะ เพราะฉันรู้สึก offend ไปแล้ว เขาบอกว่าสำหรับฉันนะ ใครที่ไม่สามารถทำอย่างนี้ได้ตั้งหาก ก็แสดงแบบก็แบบหมายความว่ายังพยายามไม่มากพอ บางคนมันทำไม่ได้จริงๆเว้ยแบรนดอน ถ้าเกิดคนเราคิดจะสร้างอะไรสักอย่างขึ้นมานะ ถึงจะต้องทำให้สิ่งที่จับต้องไม่ได้ให้กลายเป็นแบบภาพอะไรสักอย่างให้มันจับต้องได้อะ They must at least have a vague notion of what that image might be, no? ก็คือก่อนที่จะทำได้มันก็ต้องแบบนึกภาพให้ออกก่อน บางทีฝันยังจำไม่ได้เลยแบรนดอน พอได้ภาพมาแล้วก็ตั้งใจทำงานอะไรเงี้ย สุดท้ายแล้วมันก็จะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเอง อันนี้มันไม่ใช่เรื่องแบบ innate talent มัน feel แบบเหมือน เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ใช่พรสวรรค์อะไรขนาดนั้น เออ มันเป็นเรื่องของความชินอะความชินในการทำงาน แล้วก็แบบกระบวนการการทำงานต่างๆ แค่นั้นแหละ เออก็ได้ค่ะ เอาตามตรงนะ I could not understand those undisciplined souls ใช้คำว่า souls โอ้ไม่รู้จะแปลยังไงเลยอ่ะ แบรนดอนบอกฉันเนี่ยไม่เข้าใจเลยจริงๆเลยนะ กับแบบวิญญาณ <laughs> ใช้คำว่าวิญญาณ feel แบบลูกแกะหลงทางอะไรอย่างงี้เนี่ยอันนี้ feel แบบลูกแกะที่แบบ undisciplined นะคะ ไม่อยากจะแปลไปแปลกันเอาเองแล้วกัน ที่แบบยอมแพ้ คือพยายามพยายามแล้วมันไม่สำเร็จสักทีเราก็ยอมแพ้ ยังไม่ทันได้เห็นผลเลยยอมแพ้ซะแล้ว เออ แกมัน offend ฉันนะแบรนดอน feel แบบแต่งนิยายแล้วไม่แต่งไม่จบอะไรอย่างงี้ เขาบอกว่าปล่อยให้แบบพอมีแรงบันดาลใจเราไม่ทำให้จบปล่อยทิ้งไปแบบนั้นได้ยังไง ทำไมถึงไม่สร้างมันขึ้นมาให้เสร็จ ทุกคนเขาก็มีเหมือนโลกอะเหมือนเป็นอะไรที่แบบเป็น unique ของเขาเองของเขาคนเดียวกันทั้งนั้นแหละ ทุกคนต่างมี แบรนดอนบอกเป็นสิ่งที่เข้าใจยากมากนะแบรนดอน นี่เรากำลังเรียนวิชาปรัชญากับแบรนดอนนะคะกับนายแบรนดอน ถ้าเกิดทุกคนสามารถสัมผัส universe คือโลกนั้นได้เนี่ย แล้วก็ทำให้มัน เกิดเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา จากนั้นก็เอามันไปแชร์ แบบแชร์ให้คนอื่นได้เห็นได้อะไรอย่างเงี้ย โลกของเรามันก็จะดีกว่านี้เว้ยนี่แหละคือศิลปะ ก็พอเข้าใจนะ เออ แล้วไก่มันเกี่ยวกับอวกาศยังไงวะแบรนดอน <laughs> อยากดูใกล้ๆไหม ขอดูใกล้ๆหน่อย มันไม่ใช่ไก่อย่างที่ฉันคิดใช่ปะมันอาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวก็ได้ใช่ปะแบรนดอน เอาตามใจเลย ฉันขอไปชงกาแฟหน่อย ในงานหล่อนน่ะ เฮ้ยนางได้กาแฟไปแล้ว เราเห็นแมวอยู่ในห้องนายอะแบรนดอน แบรนดอนมายืนจุดๆๆอะไรอยู่ข้างหลังกูวะ เออ โอ้ได้แมวกลับบ้านได้เลยเด็กทาน่า เห็นเธอยืนดูงานนั้นน่ะ ดูชอบใจดีนะ ฉัน ก็เลยสงสัยนิดนึงว่ามองแล้วรู้สึกยังไง I'm more interested in the artist อันแรกคือแบบโหมันสวยงามมากงดงามสุดๆ นี่แหละคืองานศิลปะส่วนที่สองคือ ฉันสนใจคนทำมากกว่าค่ะ สนใจศิลปินมากกว่า มันก็ต้องตอบอันแรกสิวะ ยืนมองแมวอยู่ตั้งนานนี่สินะการได้รับคำชม มันมีความสุขอย่างนี้นี่เอง เอ้าทำไมแบรนดอนเธอพูดอะไรอย่างนี้กับฉันได้ยังไงอะ บอกว่าเธอรู้ป่ะ จริงๆ ถ้ามองแวบแรกมันก็แบบมองแรกๆ มันก็มองยากบอกยากแต่จริงๆ เธอเองก็แปลกเหมือนกันนะ แปลกตรงไหน <laughs> ก็ถ้าเธอไม่แปลกอ่ะ เธอจะมาคุยกับฉันนานขนาดนี้ได้ยังไงแบรนดอนคนส่วนมากอะนะ คุยกับฉันไม่กี่คำแล้วก็แบบขอตัวจากไปแล้ว คือแบบฉันก็ไม่ได้จะใจร้ายหรืออะไรอย่างงี้นะ แต่ฉันก็รู้ว่าฉันเป็นคนที่พูดตรงไปหน่อย ค่อนข้างตรง แต่ฉันก็ไม่สนใจหรอก <laughs> อีแบรนดอนโคตรโคตรคนตีน <laughs> เออฉันรู้ฉันรู้ อ่ะแต่ว่าไองานที่เธอเพิ่งมองไปตะกี้ เฮ้ยน่ารัก ฉันมีเวอร์ชั่นจิ๋วด้วยนะ เวอร์ชันจิ๋วอยู่ในตู้เหรอคะ มันเป็นของเธอแล้ว ถ้าเธออยากได้อ่ะ ฉันตั้งชื่อให้มันว่า The Looming Nightmare Insomnia โอ้ย แบรนดอนแบรนดอนตั้งชื่อให้มันว่าฝันร้ายที่กำลังคืบคลาน Insomnia ก็คือไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ แต่ว่ามันแปลว่าโรค feel แบบนอนไม่หลับอะโรคนอนไม่หลับอะไรเงี้ย อุ้ยน้องให้จริงด้วยอ่ะ เฮ้ยได้งานศิลปะกลับบ้านจริงด้วย วันหลังแวะมาอีกนะแอบอยากให้แบบเธอมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับงานหน่อย เฮ้ยได้ของกลับบ้านเฉยกูจะเข้าไปคุยกับคนข้างใน <laughs> หยุดปาอีเวนต์มาให้ฉันสักที แบนนอนสวัสดีค่ะ ตอนนี้ไม่ว่างอ้าวเอาดอก pink cat ไป แบนนอนบอกตอนนี้ไม่ว่างนะคะ วันนี้มันเป็นวันแห่งการเจออีเวนต์ค่ะเข้าบ้านมาก็เจอแบบเหตุการณ์ของน่าจะเป็นของน้องนะเฮ้ยหรือว่าของคุณพยาบาลวะฮิฮิคุณย่าคุณย่าหรือคุณยายวะคุณย่าแล้วกันจะได้ดูแก่อะไรเหรอจ๊ะคุณย่าอ่านหนังสือให้ฟังได้ไหมอ่ะ อ่ะได้สิ นาธาน่าก็มาพอดีมาจากความมืดมิดด้านล่างนะคะเห็นว่าเดินข้ามมาเลยน่ะโอ้โหทาน่า ทาน่า ว่าไงจ้ายินดีต้อนรับจ้าไม่ได้เห็นน้องอยู่ตื่นเต้นมานานแล้วนะอ๋อสงสัยคงมองว่าเป็นพี่สาว เล่นกันเล่นกัน มาเล่นเด ยูไม่เอาหน้าทาน่าเขาอาจจะยุ่งก็ได้ทาน่ามีเวลาจริงหรอจริงๆไม่ได้มีอะไรทำเลยวันเนี้ย <laughs> เย้ เล่นกันแล้ว เล่นอีกเล่นอีก ยูพอแล้วเหอะนะทาน่าเขามีงานต้องทำอีกเยอะไม่เป็นไรเอลลี่จริงๆก็คือแบบวันนี้ไม่มีอะไรทำเดินอ่อยเขาไปทั่ว <laughs> ครับ ขอบคุณทาน่าเขาสิ ขอบคุณนะทาน่า ขอบคุณที่ ช่วยมาเล่นกับยูนะ เออ โอ้ดึกเชีย คุณย่ากินไข่ต้มไหมหนูวันนี้หนูมีไข่กูดเอกมาให้คุณย่าเอ้ยคุณย่าด้วย อุ๊ยเราสนิทกับคุณย่ามากขึ้นแล้วก่อนจะไปอยากจะสอนให้ทำแซนด์วิชเขาจะสอนสูตรแซนด์วิชให้กับเราโอ้ อย่างแรกใช้มีดหั่นขนมปัง แล้วก็ค่อยใส่ส่วนผสมอื่นขึ้นไปก็คืออาจจะลองใช้แตงกวา มะเขือเทศหรืออาจจะเป็นไข่ต้มก็ได้ เอลเลียทำแซนด์วิชให้น้องยูกินบ่อย อุ้ยได้สูตรแซนด์วิชไปแล้ว ขอบคุณมากค่ะ เอาน้องเอาดอกไม้ไป น้องยูน่าจะชอบดอกไม้นะเนี่ย โหยดึกแล้วอะทุ่มหนึ่งแล้วอะวันนี้เลยไม่ได้ไปร้านองุ่นเลยอะ เออยังเข้าบ้านคนอื่นได้อยู่ปะเฮ้ยเข้าได้วะ สามีไปไหนแล้วจะเอาองุ่นไปฝากเขาซะหน่อยต้องตีสนิทเขาไว้ เพราะว่าเดี๋ยวเห็น เอ้ยเขาไปไหนวะหรือว่าอยู่ที่ไอ้นั่นกัน อยู่ที่ร้านนั่งดื่มแน่เลย ไปก่อนไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวน่าจะต้องไปฝากฝังคน <laughs> นี่ไงเข้าร้านนี่กันเต็มเลยน่าจะต้องไปฝากฝังคน ให้ทำงานที่ร้านสักคนหนึ่งนะคะ ให้ค่ะ น้องสาวน้องรัน ป๊าป๊าไปไหนอยู่ในห้องนี่แน่เลย เดี๋ยวนี้เราสนิทกับเขามากค่ะเข้ามาในห้องข้างหลังได้โอ้ยตกใจใครวะ คาเลนคาเลน ตกใจว่าตัวอะไร